คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำก็เป็นได้แต่เพียงคน ยอมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีคบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอาบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเลย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อเลย สาธุ สาธุ สาธุ